หลังจากมาเอาผึ้งหลวงเสร็จแล้วนะครับพอดีผึ้งหลวงอยู่ ใกล้ๆจุดเลี้ยงผึ้งโพงนะครับ ที่เขาได้ล่อมาแล้วก็เอามา ไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเขาจะลองมาเปิดเขาลองจะลองดูว่า ตัวนี้น้ำผึ้งมีนักหรือยัง ถ้ามีนักเราก็ เอากันนะครับ คือเขาเลี้ยงผึ้งนะครับเลี้ยงแบบบ้านๆแบบง่ายๆนะครับไม่ต้องไปลงทุนนะ ถ้าจะลงทุนก็เราเพื่อได้ผลผลิตหรือจำหน่ายเสร็จแล้วก่อนแล้วก็ไปลงทุนครับ อันนี้เราก็จะแกะนะครับ แกะดูดีกว่า เปิดฝาขึ้นเขารังใหญ่นะครับตอนนี้ครับ ทำให้รังเขาร่วง เราทำมาให้เปิดเปิดได้ครับ เอาดูว่า เขาจะมีน้ำหวานนักขนาดแค่ไหนเพิ่งอยู่ที่อายุเดือนเดือนกว่าอยู่นะครับหลังนี้นะครับ อายุเดือนกว่า คือ อยากที่รู้นะครับหลังใหญ่แล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็ น้ำหวานยังไม่ค่อยปิดตาเต็มที่นะครับ น่าจะประมาณใกล้สิ้นเดือนน่าจะเก็บได้นะครับส่ง ใกล้ๆนะครับ เห็นไหม นี่นะครับของหลังผึ้งครับ ดีขาตั้งกล้องมัน นี่ครับ เนี่ยครับ ตอนนี้คือ ใหญ่พอสมควรนะครับคือน้ำผึ้งเนี่ย บรรจุในหลอดรวงแล้วครับแต่ว่า กำลังอยู่ในขั้นตอนไล่ความชื้นอยู่นะครับถ้าไล่ความชื้นหมด ไล่น้ำออกจากน้ำผึ้งนะครับถ้าไล่น้ำออกจากน้ำผึ้งหมดแล้ว ของเขาก็จะปิด รวงหลังนะครับ ปิดตาหลวงเพื่อว่าจะเก็บน้ำผึ้งไว้สำหรับ ใช้ในช่วงฤดูฝนนะครับ ตอนนี้กำลังหาเก็บอยู่ครับแล้วก็ยังว่าปิดตาหลวงเตีย ครับ อันนี้ยังเก็บมาได้นะครับ คือว่าถ้าเก็บจะได้น้ำผึ้งที่ว่า มีความชื้นสูงนะครับเราสามารถเก็บได้เก็บไว้ได้นานนะครับมันจะทำให้น้ำผึ้งเสียเร็วนะครับแต่ถ้าเก็บไว้กินสดกินด่วนอ่ะเก็บกินได้ครับ ครับ วันนี้ก็ ขอชมแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับปลายไทยนา M ทู S ครับขอบคุณครับ